วิทยุมอ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีท่านผู้ฟังมอ FM 88 ทุกท่านค่ะ ดีเจน้องเป่าพิศชาชาววุฒิกุลมารายงานตัวกับทุกท่านณที่เก่าเวลาเดิมค่ะ
และดิฉันดีเจเอลลี่แน่นอนค่ะพบกับพวกเราสองคนในรายการชุมชนวิชาการช่วงห้องสมุดวาไรตี้ทุกสัปดาห์แรกของเดือนและสัปดาห์ที่ 3 เวลา 11:30 น.ถึง 12 น.จัดโดยสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงอัฐกรวีสุนทรค่ะ
ค่ะพี่แอลลี่สำหรับสาระน่ารู้ในวันนี้ของพวกเราสองคนนะคะ ขอนำเสนอเรื่อง รู้จักการปลูกบอนสีค่ะ ต้นไม้ที่กำลังมาแรง ปลูกในบ้านก็ได้ เพาะพันธุ์ขายก็ดีค่ะ ถือว่าได้เป็นต้นไม้ธรรมดาที่เราคุ้นเคยกันมานาน แต่ว่าในปัจจุบันนี้ค่ะกลับมีราคาพุ่งแรงไปจนถึงหลักหมื่นบาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะการปลูกไม้ใบในบ้านนะคะรวมถึงในกระถางประดับตามมุมต่างๆของสวนกลายเป็นเรื่องฮิตจนหลายคนเนี่ยหันมาปลูกไม้เลี้ยงไม้ประดับกันมากขึ้นเช่นมอนสเตล่ากล้วยด่างอีกทั้งมีการตามหาไม้ใบสวยหลากหลายรูปแบบเพื่อให้ได้มาครอบครองหนึ่งในนั้นก็คือบอนสีค่ะซึ่งคนไทยรู้จักและปลูกเลี้ยงกันมานานมีการพัฒนาสายพันธุ์จนเกิดลูกผสมใหม่ๆและได้รับยกย่องว่าเป็นราชินีแห่งไม้ใบด้วยนะคะและในปัจจุบันนี้กระแสการเลี้ยงบอนสีกำลังมาแรงเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับราชินีไม้ใบอย่างบอนสี มีหลากหลายสายพันธุ์หลายสีละลานตาไปหมดเลยค่ะ ที่มาของบอนสีนั้นนะคะ เป็นสายพันธุ์ในสกุลบอนจากลาตินอเมริกา มักถูกปลูกเป็นต้นไม้ประดับเนื่องจากใบขนาดใหญ่รูปหัวใจหรือรูปหอกที่มีสีเขียว ขาวชมพู หรือแดงที่โดดเด่น บอนสีมีมากกว่า100สายพันธุ์เลยทีเดียวค่ะพี่แอลลี่
ค่ะแล้วก็มีความเชื่อกล่าวไว้ว่าในสมัยโบราณนะคะบอนสีเนี่ยเป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกติดไว้ในบ้านพักอาศัยแล้วก็จะทำให้บ้านที่ปลูกเนี่ยมีความสุขความเจริญและเป็นสิริมงคลแก่บ้านพักอาศัยทำให้คนในบ้านเนี่ยมีความสุขกันค่ะว่าแต่ว่าน้องเป๋าเนี่ยมีบอนสีไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ แต่หลังจากวันนี้นะคะ คงจะต้องหาสักต้นแล้วค่ะ เผื่อวันไหนอาจจะขายได้ราคากับคนอื่นบ้างค่ะสำหรับบอนสีควรจะปลูกในที่ที่มีความชื้นและไม่มีแดดร้อนจัด และดินที่ใช้ปลูกควรจะเป็นดินร่วนและมีในดินนะคะ มีอินทรีย์วัตถุผสมด้วย เช่น พวกซากใบไม้ที่ผุย่อยสลาย นิยมใช้ใบจามจุรี ใบมะขาม และควรใช้ปุ๋ยชีวภาพค่ะ นั่นก็คือปุ๋ยคอก แล้วก็ไม่เยอะเกินไป เพราะดินจะเค็มค่ะ ทำให้ดินเสื่อม และที่สำคัญต้องรดน้ำทุกวันตอนเช้าและตอนเย็น อย่านำกระถางไปตั้งในที่แดดร้อนจัดนะคะ เพราะใบจะไหม้แล้วต้นก็จะตายได้ค่ะ
ค่ะฟังที่น้องเป๋าพูดมาแล้วดูเหมือนจะปลูกไม่ยากเลยนะคะแต่ทั้งนี้เชื่อว่าผู้ฟังที่กำลังสนใจบอนสีสำหรับปลูกเองหรือว่าสำหรับเพาะพันธุ์จำหน่ายก็ดีอาจจะอยากรู้เทคนิคดีๆสำหรับการเลี้ยงบอนสีกันแล้วล่ะค่ะวันนี้เราเลยเชิญผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงเลยค่ะยินดีต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษประวีณถาวรจิตหรือพี่ขิมจากสวนพรจากฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังรายการชุมชนวิชาการช่วงห้องสมุดวาไรตี้ของหอสมุดคุณหญิงหลงทุกท่านนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ขิมขออนุญาตเรียกพี่ขิมเลยละกันนะคะทราบมาว่าพี่ขิมกำลังเพาะเลี้ยงบอนสีอยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่เองค่ะอยากจะทราบว่าถ้าเราอยากจะเริ่มจากการปลูกบอนสีควรจะเริ่มปลูกจากสายพันธุ์ไหนและเราจะมีวิธีการดูแลต้นบอนสีเหล่านี้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าพี่เองก็ถือว่ายังเป็นมือใหม่มากๆนะคะสำหรับวงการนี้ค่ะ อย่างที่น้องเปาน้องแอลบอกนะคะ ว่าบอนสีเนี่ยค่ะเขานิยมปลูกกันมายาวนานแล้วละค่ะ แล้วที่โดดเด่นจนได้ชื่อว่าราชินีไม้ใบก็เพราะว่าเขามีสีสันสวยงามนะคะขอหน่อยได้ไหม
เริ่มใหม่
อย่างที่น้องแอลน้องเป่าบอกนะคะ ว่าบอนสีที่คนนิยม อย่างที่น้องเป่าน้องแอลบอกนะคะ ว่าบอนสีคนนิยมปลูกกันมายาวนานแล้วล่ะค่ะ แต่ที่โดดเด่นจนได้ชื่อว่าราชินีแห่งไม้ใบเพราะว่าเขามีสีสันที่สวยงามค่ะ แล้วก็แต่ละชื่อแต่ละสายพันธุ์ก็มีความโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีที่มาด้วยค่ะ ในแบบของตัวเขาเองนะคะ แล้วปัจจุบันก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ไปเยอะมากๆเลยค่ะ บางตัวก็ยังไม่มีชื่อนะคะเขาก็จะเรียกกันว่าลูกไม้นะคะ น้องเป๋าน้องแอล สำหรับมือใหม่นะคะ พี่ก็ว่าควรจะเริ่ม ที่เริ่มจากสายพันธุ์ไหนเนี่ยส่วนตัวพี่เองนะพี่คิดว่าการเริ่มจากปลูกสายพันธุ์ไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็วิธีการดูแลเนี่ยค่ะคล้ายๆกันแค่นี้ว่าบางตัวเนี่ยอาจจะโตช้าหรือว่าโตเร็วอะค่ะก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือพันธุ์ที่เราชอบค่ะ แล้วก็อันที่สองก็อาจจะดูเงินในกระเป๋านิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาแรงจริง ๆ ค่ะ เหตุผลที่3นะคะก็คือถ้าเราคิดถึงการขยายพันธุ์หรือว่าเพาะพันธุ์ขายเนี่ยก็อาจจะต้องดูกระแสประกอบด้วยค่ะหาข้อมูลนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ราคาสูงมากนะคะสำหรับบางสายพันธุ์ก็จะ เพาะเลี้ยงง่ายค่ะ โดยธรรมชาติบอนสีเขาจะชอบอากาศที่ร้อนชื้นเหมือนบ้านภาคใต้บ้านเราเนี่ยนะคะ บางคนก็จะทำโรงเรือนเพื่ออบความร้อนให้เขาเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าถ้าหากไม่มีโรงเรือนเราก็สามารถปลูกไว้ตามบ้านทั่วไปได้ค่ะ อาจจะเป็นที่มีแดดส่องถึงหน่อยนะคะ หรือว่าหากไม่มีแดดเราก็ต้องอาจจะ ยกเขาเข้าออกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขาได้รับแสงแดดบ้างค่ะ
ค่ะและวิธีการขยายพันธุ์สามารถทำได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ ก็สามารถทำได้ 3 วิธีค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ อันแรกก็คือแยกหน่อเขาค่ะ วิธีที่ 2 ก็เป็นการผ่าหัวนะคะ วิธีที่ 3 ก็เป็นการเพาะเมล็ดค่ะสำหรับรายละเอียดก็สามารถหาดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ ใน YouTube ก็มีสอนอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ หรือหากใครสนใจนะคะ ก็เชิญชวนให้ไปศึกษาเพิ่มเติมสามารถเข้ากลุ่มบอนสีใน Facebook ได้นะคะ ในกลุ่มเราก็จะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็แชร์ประสบการณ์หรือว่าโชว์ของก็เป็นกลุ่มที่ คนสำหรับคนที่รักบอนสีมารวมตัวกันเลยค่ะ พี่ก็ได้ความรู้มาจากกลุ่มนี้ละค่ะ ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะน่าสนใจมากเลยล่ะค่ะอย่างที่ทราบกันว่าในตอนนี้นะคะราคาของบอนสีในตลาดกลุ่มคนรักต้นไม้หรือกลุ่มคนรักบอนสีเนี่ยค่ะมีหลากหลายราคาเลยตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักสีที่หายากในราคาหลักพันหลักหมื่นต่างก็มีคนต้องการและหลายคนก็ยินยอมที่จะซื้อค่ะแม้ราคาจะสูงก็ตามค่ะพี่ขิมถ้าเราจะเริ่มเพาะพันธุ์ขายค่ะเพราะว่าตอนนี้เราไม่อยากปลูกเลี้ยงไว้ที่บ้านธรรมดาละเราอยากจะขายบ้างควรจะเป็นสายพันธุ์ไหนดีคะ
อ๋อค่ะถ้ามองถึงการเพาะขายเลยนะคะส่วนตัวพี่เองก็แนะนำให้รีบๆเลยนะคะเก็บตัวเทพๆตัวที่แบบว่า กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้ค่ะแต่ว่าอาจจะต้องหาข้อมูลก่อนนะคะแล้วก็รีบลงมือทำเพราะว่าก็คำว่ากระแสนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเร็วไปช้ายังไงอะค่ะก็อยากขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะเช่น พันธุ์เมืองเกาะเกร็ดนะคะชายชนเพชรเจ็ดสีแล้วก็อีกหลายๆตัวที่ตอนนี้ราคาแรงมากๆอยู่นะคะ ราคาก็ตั้งแต่พี่รู้จักเขามาเนี่ยคือราคาไม่มีลงเลยค่ะมีแต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ที่ต้องรีบก็อย่างที่บอกนะคะเราไม่แน่ใจว่ากระแสเนี่ยจะอยู่อีกนานไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาข้อมูลนะคะแล้วก็ ในอีกไม่นานเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าถ้าหากมีการนำเข้าจากต่างประเทศจำนวนที่มากขึ้นนะคะราคาก็อาจจะลดลงได้เพราะฉะนั้นนะคะมันจะมีปัจจัยอื่นๆหลายๆอย่างนะคะก็อยากให้มือใหม่นะคะก็ศึกษาก่อน หาข้อมูลเยอะๆนะคะแล้วก็ หากคนที่ชอบนะคะก็สามารถขยายพันธุ์กันได้หมดค่ะอีกไม่นานราคาก็ ขอโทษค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะคะที่เราก็ไม่ทราบค่ะ
ในการเพาะพันธุ์ขายเนี่ยแต่ละสายพันธุ์ต้องดูแลอย่างไรแล้วก็มีความยากง่ายแค่ไหนคะพี่ขิม
ค่ะถ้าจะเพาะพันธุ์ขายนะคะแต่ละสายพันธุ์ก็อย่างที่บอกค่ะดูแลการดูแลคล้ายๆกันค่ะเพราะเขาชอบอากาศร้อนชื้นนะคะเราก็ต้องศึกษาวิธีการขยายพันธุ์การเตรียมอุปกรณ์ว่าต้องใช้อะไรบ้างนะคะเตรียมวัสดุสำหรับเพาะขยายพันธุ์ค่ะแล้วก็วัสดุปลูกต่างๆนะคะรวมถึงพื้นที่หรือว่าโรงเรือนสำหรับการเลี้ยงดูด้วยค่ะวิธีการเลี้ยงดูก็ไม่ได้ยากนะคะแล้วก็อย่างที่สวนพี่เนี่ยค่ะก็มีโรงเรือนเล็กๆนะคะอาจจะใช้ท่อแป๊บหรือว่าแล้วแต่นะคะบางคนอาจจะใช้เหล็กก็ได้ค่ะเป็นโครงปูด้วยเสื่อน้ำมันหรือว่าไวนิลนะคะแล้วก็หล่อน้ำไว้ตลอดค่ะ มีพลาสติกใสคลุมกันแดดนิดนึงค่ะเพื่ออบความร้อนด้วยนะคะจะทำให้เขาโตเร็วค่ะแล้วก็สีสันก็สวยด้วยค่ะในธรรมชาติของเขาเนี่ยเขาชอบอากาศแบบนี้นะคะร้อนชื้นนะคะและสุดท้ายนะคะเมื่อถึงเวลาขายได้แล้วจริงๆนะคะเราก็จะต้องศึกษาวิธีการแพ็คค่ะการส่งต้นไม้นะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับแม่ค้าพ่อค้าที่ต้องการจะขายต้นไม้ค่ะเพราะว่าตลาดซื้อขายต้นไม้เนี่ยลูกค้าเขาจะมีความคาดหวังต่อต้นไม้ที่ซื้อนะคะว่าจะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะตรงปกนะคะแล้วก็บางต้นราคาสูงค่ะก็ต้องนึกถึงเราว่าเวลาเราซื้อของเราก็อยากได้รับสินค้าในสภาพที่ดีที่สุดนะคะแบบนั้นเลยค่ะแต่ต้นไม้เนี่ยคือไม่ง่ายเลยค่ะสำหรับการแพ็คส่งนะคะ ก็ต้องศึกษาดีๆค่ะแต่ละคนก็จะมีวิธีต่างๆกันไปนะคะเราสามารถศึกษาจากรุ่นพี่ๆได้ค่ะ
ค่ะสำหรับข้อมูลที่เราสองคนได้บอกเล่าแล้วก็ได้คุยกับพี่ขิมในวันนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้หรือกำลังสนใจจะเริ่มปลูกแล้วก็เริ่มเพาะพันธุ์บอนสีจำหน่ายค่ะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยบอนสีกำลังมาแรงเลยค่ะ สำหรับสาระน่ารู้เรื่องบอนสีในวันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณข้อมูลที่เราได้นำมาพูดคุยนะคะมีจากเว็บไซต์วิกิพีเดียบ้านและสวนค่ะและที่สำคัญนะคะในวันนี้พิเศษสุดๆค่ะเพราะว่าเราแบบได้ข้อมูลเชิงลึกเลยล่ะค่ะในเรื่องของการปลูกบอนสีนะคะก็คือพี่ขิมนั่นเองค่ะต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจนะคะอยากจะศึกษาเพิ่มเติมอย่างที่พี่ขิมได้บอกไปว่าเขาก็จะมีกลุ่มใน Facebook นะคะก็คือว่ากลุ่มบอนสีใช่ไหมคะพี่ขิม
ใช่แล้วค่ะ
ในกลุ่มนี้เราก็จะมีการร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการซื้อขายบอนสีทุกประเภทเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูแล้วก็ศึกษารายละเอียดก่อนการซื้อเนาะเพราะว่า
ใช
ในกลุ่ม่เขาก็จะมี เขาเรียกว่าผู้ขายมากมาย
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะศึกษานะคะเพราะว่าต้นไม้ก็ไม่ใช่ราคาถูกๆแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ค่ะแล้วก็วันนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะพี่ขิมบอกว่า
อืม
จะมีต้นบอนสีมาแจกพวกเราด้วยใช่ไหมคะพี่ขิม
ใช่ค่ะ
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อยากให้น้องๆนะคะลองศึกษาข้อมูลนะคะสำหรับมือใหม่ก็คืออาจจะบอกชื่อแล้วก็เหตุผลที่ชอบสายพันธุ์ไหนมาสักชื่อนะคะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะให้คุณผู้ฟังเนี่ยค่ะร่วมสนุกติดตามจากทาง Facebook ของสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ คนที่สนใจเนี่ยค่ะว่าอยากจะลองนำบอนสีเนี่ยลองไปปลูกดูเนี่ยค่ะคอมเมนต์ในใต้ Facebook ที่เราได้ทำการโพสต์เข้าไปค่ะแล้วก็เดี๋ยวลองติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ขิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะสาระของพวกเราสองคนยังไม่หมดเท่านี้นะคะมาติดตามรับฟังข่าวสารและกิจกรรมของหอสมุดคุณหญิงหลงได้ในช่วงที่2ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในช่วงนี้ค่ะเราขอแนะนำทรัพยากรสารสนเทศของหอสมุดเป็นหนังสือค่ะพี่แอลลี่เรื่องเข็นฝันขึ้นภูเขาเขียนโดยแพทย์หญิงเบญจพรตันตสูติโดยสำนักพิมพ์พราวค่ะว่าแต่หนังสือเล่มนี้จะเล่าเกี่ยวกับอะไรคะพี่แอลลี่
ค่ะหนังสือเล่มนี้จะว่าด้วยเรื่องการเลี้ยงดูความฝันที่มีอยู่ในใจของทุกคนค่ะไม่ว่าจะเป็นเด็กพ่อแม่ผู้ใหญ่วัยรุ่นวัยทำงานทุกคนควรมีความฝันในใจแล้วก็ควรลองค้นดูว่าความฝันนั้นยังคงส่องสว่างอยู่ในใจเราหรือมันมอดดับไปแล้วเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้จะช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยจุดไฟฝันในใจของตัวเองขึ้นมาอีกครั้งนะคะแล้วก็ประคับประคองหล่อเลี้ยงไฟฝันนั้นให้ไม่มอดดับลงไปและจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยได้แรงบันดาลใจทำให้เราได้ย้อนมองดูตัวเองแล้วก็เสริมกำลังใจก้าวเดินต่อไปค่ะและทำให้เราได้เข้าใจคนอื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะเชื่อว่าทุกคนก็ต่างเชื่อต้องมีฝันของตัวเองนะคะในตอนนี้เราก็ฝันว่าเราจะได้กินของอร่อยนะคะแล้วก็ได้ใช้ชีวิตปกติหายจากสถานการณ์โควิดนะคะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอ่านทีเดียวเลยค่ะคุณผู้ฟังที่เป็นสมาชิกของหอสมุดนะคะก็สามารถที่จะค้นหาหนังสือเล่มนี้แล้วก็ยืมต่อได้ที่เว็บไซต์ของเรานะคะก็นั่นก็คือ www.opac.psu.ac.th ค่ะพี่ออลลี่
ค่ะ ต่อไปมาดูรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ของหอสมุดกันนะคะค่ะข่าวแรกนะคะหอสมุดคุณหญิงหลงเนี่ยได้รับการตรวจประเมินสำนักงานสีเขียวไปเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2564 ค่ะโดยมีรูปแบบการประเมินทั้งออนไลน์และก็ onsite ค่ะซึ่งผลจะออกมาเป็นเช่นไรต้องรอฟังประกาศผลอย่างเป็นทางการทางหน้าเว็บไซต์ของหอสมุดกันอีกครั้งค่ะข่าวที่ 2 ค่ะหอสมุดจัดอบรมการสืบค้นสารสนเทศออนไลน์สำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีและก็บัณฑิตการศึกษาภาคการเรียนที่ 1/2564 ค่ะเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมปี 64 โดยมีหลักสูตรการอบรมสืบค้นฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการวิจัยและก็สัมมนาและการอบรมการใช้โปรแกรมการจัดเอกสารอ้างอิง Zotero ค่ะโดยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คุณประภัยเบอร์โทรนะคะ 074-282-394 ค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวสารของเรานะคะต้องย้ำว่าจริงๆเรามีข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็ ทุกท่านสามารถจะติดตามได้ทาง Facebook ของสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงได้เลยค่ะเป็นประจำนะคะ สำหรับคำถามนะคะเราก็มีของรางวัลมาแจกทุกเดือนค่ะคำถามประจำเดือนกันยายนนะคะก็มี2คำถามด้วยกันนะคะเราก็จะถามว่า ค่ะคำถามแรกนะคะเราก็จะถามว่าเมนูใดคืออาหารประจำชาตินอร์เวย์ก็คือใน topic นี้นะคะเราก็ได้เล่ากับคุณผู้ฟังไปในต้นเดือนแล้วคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะย้อนกลับไปฟัง ช่วงนั้นได้นะคะเมนูใดคืออาหารประจำชาตินอร์เวย์ค่ะนะคะเราจะมีเป็น choice ให้เนาะเดี๋ยวยังไง choice ก็ไปลองตอบได้ใน Google Form ค่ะส่วนคำถามข้อที่2ค่ะหอสมุดคุณหญิงหลงนะคะเข้ารับการตรวจประเมินสำนักงานสีเขียว Green Office เมื่อวันที่เท่าไหร่เมื่อกี้พี่แอลลี่ก็ได้พูดไปใช่ไหมคะพี่แอลลี่พูดไปแล้วเนาะ
ใช่ใช่จ้ะใช่ค่ะ
เลข 3ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนี่
เลข3 เหมือนวัยเราใช่ไหม
ใบ ค่ะใบเต็มที่แล้วนะคะ
เลข3กำลังแจ๋วค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับเดือนนี้เราลุ้นรับของรางวัลเป็นอะไรคะพี่แอลลี่
ค่ะของรางวัลประจำเดือนกันยายนนะคะเป็นกระบอกน้ำ2 ลิตรจำนวน2รางวัลค่ะท่านผู้ฟังสามารถตอบคำถามได้ที่เว็บไซต์ของหอสมุดคุณหญิงหลงที่ clib.psu.ac.th โดยที่ ClibBanner ClibRadio นะคะ
ค่ะแล้วก็สามารถติดตามข่าวกิจกรรมอื่นๆได้ที่ clib.psu.ac.th นะคะเป็นเว็บไซต์ของเราหรือว่าทาง Facebook สำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงค่ะหรือว่าอาจจะเป็นช่องทาง LINE เราก็มีนะคะเป็น LINE แอดค่ะ clibPSU นะคะสำหรับวันนี้ค่ะพวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ค่ะในเดือนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุมอ.หาดใหญ่ FM 88 PSU Broadcast.